ใครไม่เคยทำก็ทำเท่านั้นนะครับ ผัดพริกแกงใบโหระพาครับผม ครับ ทำดูนะครับ ก็จะบอกว่าอร่อยอร่อยกว่ากะเพรานะครับกะเพรามันฉุนจัดโหระพาจะหอมนะครับผม แล้วรสชาติก็ อร่อยครับผมผมบอกอร่อย ลองนะครับอาหารเช้าวันนี้ครับผม โอเคครับเสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟครับผม แวบ แวบ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผม ครับผม มากินข้าวเช้ากันเนาะ นี่ครับผม ผัด พริกแกงใบโหระพานะครับผมนี่ครับผม สูตรอาจารย์ชนะเองครับผม